ในขณะที่มันมีเกมบิ๊กแมตช์เนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยสองคู่ด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าคู่เอกจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้นอกจากสเปอร์จับมาเจอกับแมนซิตี้นะ
อืม
อืม
ครับซึ่งแมนซิตี้แชมป์เก่าไม่ง่ายนะครับในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพในรอบที่ สี่ หลังจากถูกจับมาเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ขณะที่เชลซีแชมป์แปดสมัยจะต้องเจอกับของแข็งอย่างแอสตันวิลล่าสำหรับลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกถือว่าเจองานไม่ยากเท่าไหร่นะครับในรอบนี้โดยรอที่จะพบกับผู้ชนะระหว่างนอริชซิตี้กับบริสตอลโรเวอร์ส
อืม อืม
ที่แอนฟิลด์นะครับซึ่งนอริชกับบริสตอลเนี่ยต้องเตะ
อืม อืม
replay แข่งใหม่นะครับเนื่องจากว่าเกมแรกเสมอกันมานะครับส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับที่เพิ่งเอาชนะวีแกนแอตเลติกสองต่อศูนย์ก็
อืม
มีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยก็คือเป็นทีมจากลีกทูอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
ก็คือนิวพอร์ต เคาน์ตี้นะครับซึ่งจะเจอกับทางอีสลีซึ่งเป็นทีมจากเนชั่นแนลลีกโอ้โหนะเมื่อวานนี้ผมเข้าไป
อ่า ใช่
search stadium ของทั้งสองทีมเนี่ยนะโอ้โหไม่น่าถึงหมื่นคนอ่ะ
อ่าอ่า ระดับอืมระดับ
เออ
เป็นเป็นคล้ายๆสนามชุมชนทำนองนั้น
หลักพัน ใช่ใช่
แล้วออกไปเยือนด้วยนะเอาแต่
อะนะครับ
ใช่
เอาจริงสองทีมเนี้ย happy นะ
happy
ใช่สองทีมมี
เออ
ว่าเขาจะออกจอแน่นอนใช่ไหมถ่ายทอดสดแน่นอนมีส่วนแบ่งแล้วก็
happy อืม
มันก็เป็นโอกาสของคนในท้องถิ่นในชุมชนน่ะมีแมนยูไนเต็ดมาเตะให้ดูอ่ะใช่ไหม
อืม นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับมีคู่ไหนกันบ้างนะ
อันนี้ที่ที่ที่ขึ้นมาให้ดูวัตฟอร์ดเจอเซาแธมป์ตัน
อ่ะก็ ใช่นะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็เป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพด้วยกันทั้งคู่นะครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์สจากแชมเปี้ยนชิพเจอกับเร็กซ์แฮมจากลีกทูนะครับบอร์นมัธจากพรีเมียร์ลีกเจอกับสวอนซีซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจากแชมเปี้ยนชิพเจอกับ เบรนท์ฟอร์ด
หรือวูฟ
ซึ่งเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกหรือว่าวูฟนะครับซึ่งเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันซึ่งก็จะต้องเตะนัด
อืม
replay ก่อนนะครับในขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดหรือบริสตอลซิตี้นะครับก็จะเจอกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ หรือแบล็กพูลนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพพบกับฮัลซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพหรือเบอร์มิงแฮมซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพนะครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จากแชมเปี้ยนชิพเจอกับโคเวนทรีซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็คู่เอกอีกหนึ่งคู่นะครับเชลซีจากพรีเมียร์ลีกเจอกับแอสตันวิลล่าทีมจาก
อืม
ลีกเดียวกันนะครับคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับอิปสวิชทาวน์จากแชมเปี้ยนชิพเจอกับเมสโตนยูไนเต็ดทีมนอกลีกเลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกรอพบผู้ชนะระหว่างนอริชซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพหรือบริสตอลโรเวอร์สนะครับจากลีกวันนะครับส่วนสเปอร์เจอกับแมนซิตี้ซึ่งเป็นคู่เอกเลยนะครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าสเปอร์เล่นในบ้านและสเปอร์เล่นในบ้านตั้งแต่ย้ายรังเหย้ามาอยู่ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมห้าแมตช์แล้วนะครับสเปอร์ไม่แพ้กับซิตี้เลย
อืม อ่า อืมเขาได้อืม อืมอืม
อืม
และเป็นการชนะโดยที่ซิตี้ยิงประตูสเปอร์ไม่ได้เลยนะครับเจอที่สนามแห่งนี้
อ่าชนะเกมศูนย์อืม
เหมือนเป็นสนามที่ แมนซิตี้ไม่ถูกชะตา
แต่ซิตี้บอกว่า ผมมาในฐานะแชมป์เก่านะ
เออ
เออ
แล้วเดอบรงเดอบรอยอะไรกลับมาละ
อืม
ใช่นะฮะ
ก็น่าดู
ลีด
ลีส
เจอกับพลีมัธ
นี่แชมเปี้ยนชิพด้วยกันอืม
อาไกนะครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพด้วยกันเองนะครับคริสตัลพาเลสจากพรีเมียร์ลีกหรือเอเวอร์ตันนะครับก็จะพบผู้ชนะระหว่างลูตันทาวน์หรือโบลตันวันเดอเรอร์สแล้วก็นิวพอร์ตเคาน์ตี้
อืม
จากลีกทูนะครับหรืออีสลีซึ่งเป็นทีมนอกลีกนะครับจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับแล้วก็ฟูลแลมจากพรีเมียร์ลีกเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งในรอบที่สี่จะเตะกันอีกสามสัปดาห์ข้างหน้า
อ่า ครับ
นะครับ
ค่ะ
คือในรอบที่สามที่ผ่านมาไม่มีไม่มีแบบแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เท่าไหร่
อืม
ใช่
ใช่ไหมถึงเธอมีก็คือลีกล่างอ่ะเขาอย่างอย่างทีมอะไรนะเมสโตนนั่น
ค่ะ
อืม
เขาชนะสตีฟเน็ตก็ลีกล่างเหมือนกันแต่ว่าพรีเมียร์ลีกตกรอบเนี่ยไม่มียกเว้นว่าเจอกันเอง
ก็ ก็มันอาจจะมีในนัด replay ก็ได้นะ
นี่ไงนะพี่เพเว
อ่าใช่อาจจะมี
เออ
สต์แฮมกับบริสตอลซิตี้
นัดเลยอืมอ่านี่ก็เป็นไปได้
เออ อืม
บริสตอลซิตี้ก็เมืองบริสตอลก็เป็นเมืองใหญ่นะแล้วก็มีทีมอยู่สองทีมบริสตอลซิตี้กับโรเวอร์
ค่ะ
บริสตอลซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่
ครับ
อ่าเหนือกว่าเหนือกว่าบริสตอลโรเวอร์สนะอ่ะ
อืม ครับ
โอเคก็นั่นคือผลการจับสลากประกบคู่นะก็มีฮือฮาเหมือนกันรอบที่แล้วลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลรอบนี้เชลซีวิลล่าสเปอร์แมนซิตี้อุ้ยน่าดูนะ
อืม น่าดูใช่
รอบสี่นะครับ
อืม
ทีนี้คืนนี้นะครับฟุตบอลชมกันต่อเนื่องเลยพี่ชี่
อืม
มีลีกคัพซึ่งมาถึงรอบรองชนะเลิศละ
อ่าใช่
คือมาถึงรอบนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นถ้วยที่ไม่ไม่ใหญ่นะถ้วยเล็กนะแต่ว่า มาถึงรอบรองแล้วเนี่ยมันต้องเอาละ
ใช่
แฟนบอลที่ของทีมที่เข้ารอบรองเนี่ยอย่างพี่เนี่ยแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยพี่ก็ตื่นเต้นละคือถึงรอบรอบนี้เอาละหวังดิ
หวังนะหวังหวังชิงแล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าตอนเตะรอบแรกๆรอบสามเนี่ยก็เฉยๆไง
อืม
เป็นโอกาสของเด็กชนะก็ดีไม่ชนะก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่พอถึงรอบรองแล้วเนี่ยเออรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันตื่นเต้น
ค่ะ อืม
อืม
นะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา